ช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับ แล้วก็หลายพื้นที่เนี่ยมีน้ำท่วมด้วย นอกจากระวังน้ำแล้ว ทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขยังได้ออกมาเตือนให้ระวังโรคร้ายที่จะมาพร้อมกับน้ำท่วมด้วย บางโรคมีลักษณะอาการคล้ายกัน บางโรคมีวิธีการป้องกันเหมือนกัน จะมีโรคอะไรบ้างมาดูกันครับ อันดับแรกเป็นโรคฉี่หนูนะครับ ลักษณะอาการก็จะมีไข้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ปวดกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะที่ต้นขาและน่อง บางคนมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ตาแดงนะครับ วิธีการป้องกันก็คือกำจัดหนูนั่นเอง หรือว่าไม่ไปสัมผัสกับสัตว์ที่เป็นพาหะนะครับ ล้างมือให้สะอาด สวมรองเท้าบูทเมื่อจำเป็นต้องลุยน้ำครับ โรคที่สองคือโรคเมลิออยด์หรือว่าโรคไข้ดินครับ อันนี้ก็อาการคล้ายๆกันก็คือมีไข้สูงเกิน สาม วัน มีอาการอาเจียนแล้วก็ไอเป็นเลือด ปวดข้อปวดกระดูก เจ็บหน้าอกปัสสาวะขัด บางคนอาจจะมีฝีที่บริเวณผิวหนัง หรือเจ็บบริเวณช่องท้อง วิธีการป้องกันก็คือการดื่มน้ำต้มสุก สวมรองเท้าบูทเมื่อต้องลุยน้ำก็คล้ายๆกับโรคฉี่หนูเลยนะครับ รวมถึงการทำความสะอาดร่างกายทันทีเมื่อลุยน้ำหรือว่าดินมาครับโรคที่สามคือโรคตาแดงนะครับ ก็จะมีอาการเคืองตา น้ำตาไหล ขี้ตามาก ตาบวมแดง วิธีป้องกันก็คือการล้างมือให้สะอาด แล้วก็ไม่ใช้มือขยี้ตานะครับ เพราะว่ามือเราไม่รู้ว่ามีเชื้อโรคมีอะไรหรือเปล่าไปขยี้ตาเข้าก็อาจจะทำให้เกิดอาการตาแดงได้ และถ้าหากไปลุยน้ำท่วมแล้วน้ำกระเด็นเข้าตาเนี่ยนะครับ ควรรีบทำความสะอาดทันทีด้วยน้ำสะอาดครับโรคที่สี่ก็ยังระบาดอย่างต่อเนื่องก็คือไข้เลือดออกครับ อันนี้ระบาดมาตั้งแต่ช่วงฤดูฝน จนมาช่วงปลายฤดูฝนเข้าต้นฤดูหนาว ก็ยังอาจจะมีการพบการระบาดของไข้เลือดออกอยู่ อาการก็คือจะมีไข้สูงแบบเฉียบพลันเลยครับ และจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีจุดแดงๆขึ้นบริเวณผิวหนังตามร่างกาย ป้องกันได้โดยการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายครับ ตอนนี้จะเห็นพี่ๆอสมเนี่ยลงพื้นที่หลายหมู่บ้านเลยนะครับ ไปจัดการกับพวกภาชนะที่อาจจะมีน้ำขังนะครับ พอน้ำขังปุ๊บยุงลายก็จะลงไปวางไข่ รวมถึงมีการแจกจ่ายทรายอะเบทด้วยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ยุงลายได้วางไข่ครับ นอกจากนั้นเวลาที่เรานอนการทายาหรือว่าโลชั่นป้องกัน และก็การนอนในมุ้งก็ช่วยได้เหมือนกันครับ โรคที่ห้าคือโรคท้องร่วงหรือว่าอุจจาระร่วงครับอาการก็คือจะถ่ายเหลวมากกว่า สาม ครั้งต่อวันนะครับ มีมูกปนเลือด มีไข้ หน้ามืด วิธีการป้องกันก็คือกินร้อนช้อนกลางล้างมืออย่างที่เขาประชาสัมพันธ์นั่นแหละครับ โรคสุดท้ายที่กำลังมาแรงแล้วก็ระบาดอย่างหนักในช่วงนี้ก็คือไข้หวัดใหญ่ครับ วิธีสังเกตอาการก็คือจะมีอาการไข้สูง เจ็บคอ ไอ จาม เบื่ออาหาร มีน้ำมูก อ่อนเพลีย แล้วก็บางคนมีอาการปวดเมื่อยตามตัวด้วยครับ การป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่เหมือนกับการป้องกันโควิด สิบเก้า ทุกอย่างเลยครับ ทั้งการสวมหน้ากาก ล้างมือ เว้นระยะห่าง รวมไปถึงการดูแลร่างกายให้อบอุ่น และไม่สวมเสื้อผ้าเปียกชื้นครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรมควบคุมโรคนะครับ หากมีข้อสงสัยก็สอบถามไปได้เลยที่สายด่วน หนึ่งสี่สองสอง ครับ